นี่เลย ปลาช่อนปลาช่อน ไป โอเค ดูเหยื่อนี่ครับผม ยังใช้งานได้ต่อ นี่เลย นี่ครับผม นะ กัดไม่โดน เนี่ยใบบัวมันเยอะ ชอบอยู่ใต้บัวนะ พวกนี้ ซ้ำไปอีกรอบ นี่ไง กัดโดนแล้วไงแล้ว เป็นไง นี่ไงแล้ว กัดโดนแล้ว ติดหญ้าอีก หญ้าครับผม นี่เลยท่านผู้ชม ทะลุแก้มทุกดอกนะครับผมตัวนี้อมมิดเลย รอบแรกกัดไม่โดนนะครับนะ ชันใส่นี่ รอบแรกกัดไม่โดนแล้วก็ ผมซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าป่าบัวมันจะเป็นเนี่ยสภาพหมายจะเป็น บัวหนาๆนะครับผม เนี่ย เต็มปากครับผม ตัวนี้จะเป็น Boxing นะครับผมจับคู่กับ แบมฟอกนะฮะตัวนี้จะเป็นน้ำหนักหกกรัมนะครับผม ตัวนี้ปลากัดไม่ระแวงเลยเพราะ action มันเบาๆนะครับผมนะ เสมือนจริง โอเค ฝากไว้ด้วยครับ Boxing นะครับผมจาก Family Fishing นะครับผม ทางออนไลน์ก็จะเป็นเพจ Facebook Family Fishing Thailand นะครับผมสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับผมแพ็กเกจละแปดสิบบาทนะครับผม เอ่อมีแต่ขอเบ็ด สาม โอ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะเป็นแบมฟอกหนึ่งตัวแล้วก็ Boxing ตัวนี้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับผม คุ้มๆนะฮะนี่ยังใช้งานได้ต่อนะครับผม นี่เลยโอเค สุดยอดครับผมฝากด้วยครับ โอเค ทำแรงทำแต้มแก้ม แก้ม ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นี่เลย ปลาช่อนปลาช่อน ไป